ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PangponShare คลิปนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ มาในหัวข้อเรื่อง <laughs> อายุน้อยร้อยอาชีพ คือหลายคนถามเราเข้ามาเยอะมาก ทั้งคนรอบตัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง ถามว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเราอะอาจจะไม่ได้บอกทุกคนเนาะว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราทำ YouTube อย่างเดียวเลยไหม เราเป็น Content Creator อยู่ไหม หรือว่ารายได้เรามาจากช่องทางไหนบ้าง ก็ตัดสินใจทำเป็นคลิปให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าณตอนนี้เราทำอะไรอยู่บ้างเนาะ แล้วก็แอบกระซิบว่ามีไอเดียรายได้เสริมแบบเยอะมากทุกคน เผื่อว่าใครแบบอยากจะเอาไปเป็นไอเดียนะคะ ในการหารายได้เสริม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่านะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราทำงานอะไรอยู่บ้าง แล้วแต่ละงานเนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้าง โอเค มาเริ่มกันที่งานแรกที่เราทำอยู่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ก็คือนี่เราทำ YouTube นะคะ ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งการทำ YouTube เนี่ยแพลตฟอร์มเดียวอะเราสามารถมีรายได้อะหลายช่องทางเลย ก็คือเราทำ YouTube แพลตฟอร์มเดียวใช่ไหม แต่ว่า หนึ่ง เรามีรายได้จากค่าโฆษณาที่เป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เขาก็จะแบบว่าโอนมาให้เราเนาะ ถ้าเกิดเราแบบมียอดขั้นต่ำถึงตามที่กำหนด เขาก็จะโอนเข้ามาแล้วก็แบบแบ่งเป็นเงินไทยมาให้เรา ทางที่สองนะคะ ก็คือการรับรีวิวสินค้าต่างๆ ก็จะแบบว่ามีแบรนด์มีสปอนเซอร์นะคะ ที่แบบว่าติดต่อเราเข้ามาเนาะ อยากจะให้แบบเออช่วยโปรโมทสินค้าของเขา ซึ่งอันเนี้ยเราขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะสำหรับทุกแบรนด์นะคะ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็เหมือนกัน คือเราอะก็มีปฏิเสธไปบ้างนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้รับรีวิวทุกตัวที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเราจะรีวิวสินค้าอะไรอะคือเราอะต้องทดลองใช้จริงจนมันเห็นผล หรือว่าเป็นของที่เราใช้เราชอบจริงๆ แล้วเราก็อาจจะไม่ได้รับทุกแบรนด์เนาะที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเราอะค่อนข้างที่จะแบบว่า strict เรื่องของการคัดกรองสินค้าเนาะที่เราจะรับ เพราะฉะนั้นรายได้จากตรงค่าสปอนเซอร์เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเราค่อนข้างเรื่องมากด้วยในการที่เราต้องคัดเลือกสินค้ามารีวิวนะคะ เพราะมันก็ต้องดีจริงๆเนาะ เพื่อที่คนดูของเราเนี่ยต้องได้รับประโยชน์สูงสุด โอเค แล้วก็รายได้จากทางที่สามนะคะ ในการทำ YouTube ก็คือตอนนี้เนี่ย YouTube เนี่ยเขาก็มีอ่ะแคมเปญใหม่นะคะ ก็คือสามารถติดตะกร้าได้แล้วทุกคน ใครที่ทำ YouTube อยู่ตอนนี้นะคะ ก็ติดตะกร้าทำ Affiliate เนาะ อย่างเช่นของที่เราใช้แบบว่าปกติอยู่แล้วอะเราก็สามารถแบบว่าเอามารีวิวลงช่อง แล้วเราเนี่ยก็สามารถแบบว่าแปะพิกัดสินค้าได้แล้ว แล้วก็ให้คนเนี่ยกดเข้าไปซื้อนั่นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ของเราจากการทำ YouTube นะคะอ่ะเป็นไงทุกคนเห็นว่าแพลตฟอร์มเดียวเนี่ยสามารถทำรายได้ได้เยอะขนาดนี้แล้ว จริงๆเนี่ยใน YouTube เนี่ยสามารถแบบว่ามีโปรแกรมสมัครสมาชิกด้วยนะ ให้แบบว่าคนที่ติดตามเราเนี่ยเข้ามาแบบว่าเป็นสมาชิกกับเราแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือช่องของเรายังไม่ได้เปิดเนาะ เราก็มีแผนที่จะเปิดเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะ โอเค อาชีพที่หนึ่งผ่านไปยูทูบเบอร์แค่นี้ก็คือยาวแล้ว <laughs> มาต่อไปอาชีพที่สองนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็หลายๆคนน่ะยังไม่รู้เนาะอ่ะเรารับดูแลสุขภาพออนไลน์นะคะ ก็คือเราเนี่ยรับดูแลเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนัก หรือว่าใครที่อยากจะมีหุ่นที่ดีมีสุขภาพที่ดีเนี่ยถ้าเกิดใครที่ติดตามใน ไอ จี เราอ่ะก็จะเห็นว่าเราแบบว่าอ่ะมีการลงโพสต์การดูแลต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยอาชีพนี้เนี่ยก็เป็นการที่เราเอาความรู้จากที่เราเรียนมาเนี่ยมาต่อยอดนะคะ เป็นการอ่ะรับดูแล สุขภาพเนาะแล้วก็โปรแกรมที่เราทำเนี่ยหรือว่าเราดูแลทุกคนเนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการใช้ยาไม่มีการให้ออกกำลังกายหนักส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการปรับการกินนะคะให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่เราดูแลเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาดูแลสุขภาพกับเราก็จะเป็นคนที่ทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยแบบว่ากินข้าวไม่ตรงเวลาบ้างก็คือหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยจะช่วยแบบว่าดูแลแก้ปัญหาในส่วนนี้เนาะแล้วก็ขออนุญาต tie-in เลยแล้วกันนะคะก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอ่ะอยากจะมาดูแลสุขภาพกับปอนส่วนตัวนะทุกคนแบบว่าสามารถทักเข้ามาปรึกษาปอนใน ไอ จี ได้นะก็ทักมาคุยได้ก่อนเบื้องต้นยังไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้รับทุกคนนะโอเคต่อไปมาที่อาชีพที่สามนะคะก็คือ Affiliate ค่ะทุกคนก็เราเคยทำคลิปที่แบบว่าเปิดรายได้แชร์รายได้ Affiliate ไปให้ทุกคนดูด้วยแล้วนะก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็ทำ Affiliate อยู่นะคะกับทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เลยก็เป็นการที่เราเนี่ยเอาเอ่อของที่เราใช้อยู่แล้วอะของที่เราแบบว่าซื้อออนไลน์มานะคะซื้อมาจาก Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใช้แล้วเราชอบอะอืมก็เอามาป้ายยามาแชร์ให้ทุกคนดูเนาะใครที่แบบว่าอะสนใจเขาก็แบบไปกดซื้อตามนะคะจากลิงก์ของปอนอันเนี้ยปอนก็จะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะจากการทำ Affiliate แบบนี้ด้วยซึ่งเราเนี่ยก็เคยทำคลิปแบบว่าสอนนะคะแล้วก็เปิดรายได้ Affiliate ไปแล้วทุกคนสามารถไปดูคลิปได้นะก็คือเราเคยทำไว้ให้ก็คือสอนแบบละเอียดเลยนะคะรวมถึงเราสอนให้ทุกคนทำแล้วแล้วเราก็มีกลุ่มด้วยนะคะทุกคนก็เป็นกลุ่ม Facebook ที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปรีวิวของไปป้ายยาสินค้ากันได้เนาะเพื่อที่จะได้เป็นช่องทางในการหารายได้ให้กับทุกคนเนาะที่แบบเพิ่งเริ่มทำเดี๋ยวปอนเนี่ยจะแนบลิงก์กลุ่มเอาไว้แบบใต้คลิปนี้เลยนะเผื่อใครแบบว่าเข้าไปจอยในกลุ่มนะคะแบบไปป้ายยากันเพราะว่าบางทีเราก็อยากให้ทุกคนน่ะป้ายยาเราบ้างเราก็ไม่ได้อยากจะแบบมาป้ายยาทุกคนฝ่ายเดียวนะคะแล้วเราก็โดนตกเองนะคะจากกลุ่มของเราเหมือนกันคือเราเห็นแบบว่าอุ้ยบางคนแบบเออรีวิวสินค้าแล้วตรงเนี้ยมันน่าใช้มากเราก็เลยแบบไปกดซื้อตามเหมือนกันก็มีนะก็สามารถเข้าไปจอยกลุ่มกันได้นะคะทุกคนโอเคมาถึงอาชีพที่สี่นะคะอันเนี้ยก็น่าจะคล้ายๆกับ Affiliate นะคะก็คือนายหน้า TikTok ทุกคนเราก็มีช่อง TikTok อยู่เหมือนกันนะคะที่แบบว่าอ่ะเราทำคลิปนะคะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะทำคลิปไปแบบเรื่อยๆไร้สาระของเรานะคะก็จะมีแบบว่าอ่า tie-in สินค้าบ้างหรือแบบว่ามีรีวิวของที่เราชอบบ้างนะคะก็ในช่อง TikTok ของเราตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังแบบว่าเพิ่งได้เริ่มปั้นนะคะกำลังดันอยู่อย่างที่ห้านะคะก็คือเราเป็นฟรีแลนซ์นะคะเรารับเขียนคอนเทนต์รับถ่ายรูปนะคะแล้วก็รับตัดต่อวิดีโอรับถ่ายภาพสินค้านะคะแบบว่าใครที่ทำแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากจะได้รูปอยากจะได้แบบภาพสินค้าไปใช้เนี่ยเราก็รับทำนะคะทุกคนก็จะมีทั้งตั้งแต่แบบว่าอะรับถ่ายรูปแต่งรูปตัดต่อวิดีโอทำแบรนด์นะคะอันนี้เราก็รับอยู่แต่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ โฟกัสมากสักเท่าไหร่ โอเค อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คืออย่างที่ หก นะคะ ออนไลน์ e-marketplace ก็คืออ่าห้าอย่างที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้จริงๆอ่ะมันก็เป็นแบบรายได้เล็กๆน้อยๆของเรานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราตอนนี้กำลังมาโฟกัสตรงช่องทางเนี้ยเป็นหลักเลย ก็คือเป็นการทำการตลาดนะคะ ให้คนเนี่ยมาช้อปปิ้งสินค้า แล้วก็ตรงเนี้ยข้อดีอ่ะที่มันแตกต่างจากพวก Affiliate นะคะ หรือว่านายหน้าอะไรต่างๆอ่ะก็คือว่าพวก Affiliate นายหน้าอะไรเงี้ยก็คือเป็นการที่เราเนี่ยทำให้คนเนี่ยกดซื้อสินค้าผ่านลิงก์แล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอเขากดลิงก์ของเราซื้อครั้งเดียวแล้วอ่ะต่อไปเขาไปซื้อเองอ่ะบนเว็บไซต์อ่ะเราก็จะไม่ได้ค่าคอมแล้วเหมือนเราจะได้แค่ค่าคอมแค่ครั้งเดียวอ่ะแต่ว่าตรงนี้นะคะออนไลน์ e-marketplace ตรงนี้เป็นการที่เราทำการตลาดให้คนมาช้อปปิ้งซื้อสินค้าบนออนไลน์ได้เอง แล้วก็ไม่ว่าเขาเนี่ยจะมาซื้อของกี่ครั้งอ่ะเราก็ยังได้เงินอยู่ แล้วก็เป็นอาชีพที่แบบว่ามั่นคงมากสำหรับเรา คือเราอ่ะสามารถทำธุรกิจเนี้ยทั้งในไทยหรือในต่างประเทศก็ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังแบบว่าศึกษานะคะ ศึกษามาได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ลงมือทำจริงจังแล้วด้วย แล้วก็ผลตอบรับอะคือดีมากทุกคน มันไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คของส่งของเอง เป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็สามารถทำไปต่างประเทศ คือเราอะอยู่ที่ไทยนะคะ แต่ว่าเราสามารถมีธุรกิจที่ต่างประเทศได้ เรียกได้ว่ามันเป็น feel แบบธุรกิจออนไลน์อะคือตัวเนี้ยมัน work มากๆทุกคน แล้วก็ข่าวดีก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังหา partner อยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือเราอยากได้คนที่แบบว่ามาร่วมทำงานกับเรามาเป็น partner กับเรา ตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริม สมมุติว่าตอนนี้ใครกำลังทำงานประจำอยู่แล้วว่าตรงนี้เนี่ยเป็นไอเดียรายได้ที่ดีมากๆเลย ก็ใครนะคะที่อยากทำงานกับปอนอยากร่วมงานกับปอนนะคะ ทุกคนก็สามารถส่งโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ หรือว่าทักมาที่ ไอ จี ของเราได้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยตอบนะคะ ก็ใครที่แบบว่าอยากจะเป็น partner กับปอนนะคะ อยากทำงานกับปอนเนี่ยก็สามารถทัก ไอ จี ปอนมาได้นะคะ แต่ว่าปอนต้องขออภัยล่วงหน้า เพราะว่าเราเนี่ยอาจจะตอบช้าบ้างนะคะ โดยคุณสมบัตินะคะ partner ที่ปอนต้องการนะคะ ก็คือไม่ต้องเก่ง เพราะว่าเดี๋ยวปอนเนี่ยจะสอนงานให้ทั้งหมดเลย แต่ว่าเราอยากได้คนที่ขยันมีความตั้งใจจริง ๆนะคะ ที่จะเรียนรู้แล้วก็ไม่ทิ้งกันง่าย ๆ เพราะว่าเราหา partner เนาะเราก็อยากได้คนที่แบบว่าอ่ะซื่อสัตย์คนที่ขยันนะคะ ตั้งใจแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลาออกจากงานประจำเพื่อที่จะมาทำงานกับปอนนะคะ เพราะว่ารายได้ตรงเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้ได้เยอะตั้งแต่แรกนะคะ เหมือนแบบเหมาะสำหรับคนที่อยากที่จะทำงานเสริมไปด้วย หารายได้พิเศษไปด้วย ก็สามารถทักมาที่ ไอ จี ของปอนได้เลยนะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็ตอนนี้เราทำงานแบบว่าเยอะมากๆเนาะก็อย่างที่บอกแล้วก็เรื่องของเวลาเราก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้มีเนาะแต่ว่าเราเนี่ยก็จะพยายามมาลงคลิปนะคะ ให้ทุกคนดูแล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ปอนแชร์เรื่องอะไรให้ฟังนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกปอนได้เลยนะ โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะปอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องปอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย